สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาในคลิปของสูตรหวยชุด 2 ตัวล่างนะครับมาดูกันสักหน่อยใน สถิติที่ผ่านมานะครับ ในการ ลงสูตรหวยล่างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 6 นะครับ มีชุด 14 ด้วยนะครับ ใน 16 ชุดนะครับ ของ 16 ชุดเนี่ยผม นำไปลงในกลุ่มด้วยนะครับมีชุด 14 ด้วยแต่ว่า ไม่ได้เน้นให้นะครับ สำหรับงวดนี้นะ แต่งวดนี้ งวดนี้นะครับ งวดที่ 16 เดือน 6 นะครับ แน่ มีใน 16 ชุดแต่ว่าไม่ได้ นำไปลงในกลุ่มให้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ก็ตามนี้นะครับ มีชุด 53 ลงในกลุ่มเฉพาะ 51 52 56 แล้วก็ชุดอื่นๆอีกนะครับแต่ว่ามี ในกลุ่มไม่ได้นำชุด 53 ไปลงเช่นเดิมนะครับ <laughs> แต่ว่ามีใน 16 ชุดนั่นเองนะครับ ท่านที่เคยอยู่ในกลุ่มผมก็จะรู้นะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับ ก็มีชุด 55 เช่นกันนะครับแต่ผมไปเน้น ชุดที่มีเลข 7 กับเลข 8 นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ที่ลงในกลุ่มนะครับ ก็ยังมีอยู่ใน 16 ชุดเหมือนกันนะครับ ดูกันต่ออีก นี่งวดนี้ ที่ลงใน YouTube งวดแรกนะครับ <laughs> ไอ้ที่ผมบอกสถิติที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย เมื่อสักครู่เนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มาสนใจตั้งแต่งวดนี้เลยที่ผมลงใน YouTube นะครับ งวดแรก ที่ลงใน YouTube ออกอะไรครับ ออก 57 นะครับ <laughs> มีไหมครับชุด 57 ไม่มีนะครับมีแต่ชุด 56 นะครับ แต่หลักสิบ ยังเดินดีนะครับ ยังเดินดีนะครับ นี่คือ หลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าเป็นสูตรจากเลขเด่นนะ ของแต่ละสูตร ตายตัวนั่นเองนะครับ นำสูตร หรือว่าเลขเด่น ที่มันชนกันหลายๆสูตร มาคัด แล้วก็เอามาลง ให้ใน YouTube ในการเข้าชุดแบบนี้นี่เองนะครับ คงเข้าใจนะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้อธิบายสูตรตายตัวเป็นสูตร เหมือนเคยให้นะครับ โอเคนะก็จะได้ตามนี้ ก็เข้าเฉพาะ หลักสิบนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดนี้ล่ะ งวดนี้ ไงครับ <laughs> แม่ออก33นะครับ ก็เข้าเฉพาะหลักสิบอีกเหมือนเดิมนะครับนี่เลข3เข้านะครับ ขีดสักหน่อยนึงนะครับ <laughs> นี่ก็เข้าเฉพาะ หลักสิบเหมือนเดิมนะครับเข้าเฉพาะเลข5เห็นไหมครับ ที่ลง YouTube นะ นี่ โอเคนะครับ มาดูกันต่อ งวด นี้ครับงวดวันที่1 เดือน 9นะครับ2ตัวล่างออกอะไรครับ ก็ นี่เลย62นะครับ ออก62ที่ผมคัดให้9ชุดมีไหมครับ62 <laughs> ไม่มีนะครับ แต่ จะเห็นว่ามีในหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ6กับ2นี่ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าชุดกันใน16ชุด ก็จะเข้า ตามนี้นี่เองนะครับนี่ แต่พอเป็นไงครับ <laughs> มาลงให้16ชุดนะครับ ของงวดแรก ที่ลงทั้งตาราง16ชุดด้วยแล้วก็คัดให้9ชุดด้วย เป็นไงครับงวดนี้ออก อะไร ออกอะไรงวดนี้ <laughs> มาดูกันนะครับ งวดที่16 เดือน 9ก็ออกชุด นี่เลยนะครับ ไม่ได้เขียนไว้ <laughs> นี่ครับ ออก42นะครับนี่42ใช่ครับชุด42มีไหมเต็ม16ชุด แน่ ไม่มีอีกแล้วนะครับ <laughs> อย่างนี้จะตามได้ไหมเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ต้อง รอให้มันเข้าสัก2งวดติดก่อนนะดีกว่านะครับผมค่อยตามก็ได้นะแต่ว่าหลัก10เนี่ย ดันกลับมา หลักหน่วย กลับมาเป็นหลักหน่วยนะครับก็ยังเข้าอยู่แหละนะครับแต่ว่ามัน มาหลักหน่วยแทนนั่นเองนะครับ มาหลักหน่วยแทนนะครับ แต่ก็ยังเข้าอยู่นั่นเองนะครับถือว่ายังเข้าอยู่ นะครับ คัดออกมาใน9ชุดจึงไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูงวดนี้กันบ้างนะครับงวด ที่จะถึงนะครับ เอาไปดู เป็นแนวทางเฉยๆก็ได้นะครับผมยังไม่ต้อง เอาไปดูเฉยๆยังไม่ต้องนำไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ให้เข้าต่อเนื่อง2งวดนะครับ ก็ตามนี้นะ หลักสิบก็จะมี9มี0มี1มี4นะครับ หลักหน่วยก็จะมี6มี7มี8มี3เข้าชุดกันแล้ว16ชุดก็ได้ตามเนี้ย นะครับผม ได้ตามนี้เลยนะครับ <laughs> ส่วน9ชุดนะครับคัดออกมาจาก16ชุด16ชุดนั่นแหละนะครับ ก็ได้9ชุดนี้นี่เห็นไหมครับ ก็ไงครับผม ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผม ใช้เฟซนี้เฟซเดียวแล้วนะครับ เพราะว่า เฟซอื่นๆ ที่มีอยู่ตอนนี้ล่มนะครับ หรือว่าใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ <laughs> นะครับผมก็ตามนี้นะ ใช้ชื่อไพรัตนะครับ ถ้ากดที่โปรไฟล์ก็จะเห็น ตามนี้นะ เพราะว่ามันมีเฟซปลอม ที่ใช้ชื่อ แล้วก็ นามสกุลเหมือนผมเดะเลยนะครับ ตอนเข้าไป กดค้นหาเพื่อนเนี่ย ตรงแว่นขยายด้านบนนะครับ ของเฟซท่าน นะครับถ้าจะ search ไปหาผมนะครับหรือว่าค้นหาผมเนี่ย ก็ มันจะปรากฏขึ้นเฟซทั้งสองเฟซใช่ไหมครับ ก็ลองดูที่โปรไฟล์นะครับลงการ์ตูนนะจะมีชื่อไพรัตอยู่นะครับนั่นคือเฟซจริงนะ จะมีชื่อไพรัตอยู่ นะครับ นั่นก็คือเฟซจริงนั่นเอง แล้วก็สังเกตอีกอย่างนึงนะครับ เฟซจริงจะมีสมาชิก หรือว่าเพื่อน มากกว่าเฟซปลอมเสมอนะครับ โอเคนะครับผมตรงนี้นะเข้าใจนะ ใครที่จะเข้าหรือว่าไปติดตามผมที่เฟซเนี่ยสำหรับ เพื่อไปติดตามเลข3ตัวบนนะครับ หรือว่า2ตัวบนก็แล้วแต่นะครับที่ผมจะคัดให้เหลือ9ชุดเนี่ยแล้วก็เน้นให้4ชุดเนี่ยครับ ก็ขอให้สังเกตด้วยนะครับและอย่างหนึ่งนะครับ ในกลุ่มมีเงื่อนไข นะครับย้ำตรงนี้เลยว่าในกลุ่มมีเงื่อนไขเพราะว่าบางคน เป็นครับผม <laughs> แม่ เข้าไปหาผมนะครับในกลุ่มนะครับ นี่ไม่รู้เล่นเฟซเป็นหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ไปดูเลยว่า เฟซจริงเฟซปลอมมี จริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับก็คิดว่าผม บอกว่ามีเฟซปลอมอะไรเงี้ยประมาณนี้แต่จริงๆไม่มีอะไรประมาณนี้ มันมีเฟซปลอมจริงๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม มันมีเฟซปลอมจริงๆนั่นเองนะครับ เพราะว่าในกลุ่มผมเนี่ย ท่านเท่านั้นนะครับที่จะขอเข้ากลุ่มมาเอง นะครับเพราะว่าผม ไม่สามารถที่จะไปดึงท่านเข้ากลุ่มมาได้ นะครับ นอกจากท่านจะขอเข้ากลุ่มผมมาเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ เห็นว่า เลขผมเนี่ย ให้เข้าหรือไม่ให้เข้าอย่างไร ถ้าท่านไม่ชอบก็สามารถกดออกจากกลุ่มได้นั่นเองนะครับ ไม่มีใครบังคับให้ท่านอยู่นะครับผม ถ้าท่านฝืนใจที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับผม ก็ขอบ่นให้ฟังนิดนึงนะครับผม <laughs> นะครับเพราะว่าบางท่าน ต้องการจะคุยกับผม แต่บางครั้งนะครับไม่ได้ อัปเดตหรือว่า ติดตั้ง Messenger นะครับ เพื่อจะคุยทาง inbox กับผมเนี่ยถ้าไม่ได้ติดตั้ง Messenger เนี่ยก็จะคุยกันไม่ได้นะครับเวลาผมทักไปอะไรไปเนี้ย ท่านก็จะไม่ทราบนะครับ ก็ถ้าใช้โทรศัพท์ ก็ลอง โหลด Messenger มาใช้นะครับ จะได้คุยกับผมได้นะครับ หรือว่า ทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่นะครับผมที่จะคุยกับ ผมทาง inbox ได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็บ่นให้ฟังเท่านี้นะ <laughs> ขอให้ครับผม ร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ